เสียงอาจจะบ้าๆเบอร์ๆหน่อยนะ โอเคตัดไม้ อี พี แรกก็ต้องเซ็งๆไปหน่อยต้องตัดไม้ โอเคต้องตัดไม้นะเซ็งๆไปหน่อยนิดนึง โอเค เซ็งหน่อยนะ ต้องเซ็งหน่อยนะครับ โอเค โอเค ตัดไม้แล้วผมจะพูดคำว่าโอเคโอเคทำไมเนี่ย โอเค ตัดตัดตัด โอเค ตัดนะโอเคไหม ตัดตัดตัด โอเคครับดีครับดีครับ ดีอะไรล่ะ โอเค อยากถามอะไรถามมาได้นะ ได้ยินไหมเอ่ย พิมพ์มาด้วยถ้าได้ยินอ่ะ ต้องได้ยินอยู่แล้ว แป๊บนึงนะ ผมฟังหลุด โอเค หืมฟังนี่กูหลุดบ่อยมากเลย หลุดกี่รอบแล้วเนี่ย สวัสดีคนดูสักหนึ่งคนนะ ตัดไม้ก่อน อ่าซับผมก็จะถึงห้าสิบแล้ว ถ้า ถ้าถึงห้าสิบก็จะจัดกิจกรรม แต่ยังจะไม่บอกว่ากิจกรรมอะไร โอเค จะไม่บอกนะกิจกรรมอะไร แค่ตัดไม้ไป กิจกรรมนี้หืม รู้เลยทุกคนอยากได้แน่ โอเค ตัดไม้ แต่ถ้าถึงห้าสิบซับนี่ ทุกคนนี่ได้ดีแน่ ถ้าถึงห้าสิบซับใช่ไหม ผมก็ จะอันนั้นรับโปรโมทช่องเลย ใครขออะไรจัดให้หมด แต่ถ้าถึงห้าสิบซับนะ เหลืออีกห้าซับ อย่าลืมกดกันด้วย กดนิ่งนิ่งนิ่งไปเรื่อยๆ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแล้วกัน โอเค ขอดูก่อนนะแป๊บนึง อืม การตั้งค่า โอเค นะ โอเค ตัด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  ตัดไม้ไป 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 โอเค มันก็ได้ไปใส่แสงเงาเป็นที่เรียบร้อย สวยมาก เป็นไม้มันขยับไหมเอ่ย ไม่อะ แต่ทำไมแถวนั้นขยับ ทำไมแถวนี้ไม่ขยับ อ๋อครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูด้วย คนเข้ามาดูแล้วก็ขอขอบคุณมาก ก็อย่าลืมกดติดตาม ผมด้วย ที่สำคัญกดรูปกระดิ่งเลยก็ได้ ถ้ากดรูปกระดิ่งนี้จะ พิเศษมาก อ่า ถ้าถึงห้าสิบซับก็ จัดกิจกรรมนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ก็ผมยังไม่ได้บอกไง บอกไปแล้วรอบนึง เผื่อคนเข้ามาดูใหม่ยังไม่รู้นะ ขุด ขนาดแค่ part แรกนั่นเนี่ย อย่างกับ part ที่สามสิบ ผมเนี่ย เล่นเหมือนระดับเซียนนะ ผมไม่ใช่คนดังอะไรมาหรอก ผมก็ ไม่ดังแต่ผมได้ไปเป็นใครล่ะ ไม่รู้อะ จำชื่อไม่ได้ ชื่อ channel เขายาวเกิน โอเค ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ลงไปถามก่อน แป๊บนะ ได้ยิน เสียงไหม เสียง ไหม ส่ง โอเค เรียบร้อย โอเค ขุดไปเรื่อยๆ ตามอัธยาศัย โอเค ก็ stream ประมาณ โอเค เอามา เท่าไหร่นะ ห้าสิบ sub มีกิจกรรมแน่นอน มีกิจ